สวัสดีคุณผู้ชมทาง AIS Play ครับต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอล M150 แชมเปี้ยนชิพ นัดที่ 6 ของฤดูกาลครับ ไปกันที่สนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรีครับสุพรรณบุรี FC ต้อนรับการเยือนของตราด FC ครับวันนี้อยู่กับผมชัชวาล กมลไมตรีจิตและคุณธนรัตน์เฟื่องฤทัยกุลครับ ช้างศึกยุทธหัตถีกับช้างขาวเจ้าก่อครับเกมเริ่มครับ เป็นทีมเยือนครับตราด FC ในชุดสีเหลืองครับเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนบุกจากซ้ายไปขวาจากทางหน้าจอครับให้มาจิรวัฒน์นะครับ ชื่อคล้ายๆกันแล้วก็เล่นอยู่ในโซนเดียวกันด้วยครับแล้วตราดใช้วิธีวางข้ามแนวรับมาให้ ตาอัวครับเก็บได้ ตามไปเก็บมาแล้วต่อให้เพื่อนพยายามจะล็อกเข้าในได้อยู่ครับแล้วกดมาลูกนี้ยังติดเซฟ โอ้โหสุพรรณบุรีรอดไปไม่มีตัวซ้ำแล้วพยายามจะโต้กลับแต่จ่ายย้อนหลัง ต้อง ข้ามไปให้รัชนนท์เติมขึ้นมาแล้วเลงเปิดเข้าไปด้านในแล้วโอ้โหไปกักกันแล้วโอ้โหบอลกระชอกแต่ยังหาช่องยิงไม่ได้วนหนีอยู่หาช่องยิงอีกทีนึงแล้วซัดมาลูกนี้โอ้โหฉลับแล้วออกหลัง โอ้โหยังไม่ได้ประตูครับสุพรรณบุรี FC
ดูครับเปิดเข้ามาเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับแต่ว่าสุภวัฒน์นี่รับกระชอกแล้ววนแต่งตัวอยู่นานครับหาจังหวะจะจ่ายหรือยิงสุดท้ายยิงครับแต่ว่าสุภวัฒน์ก็ยังเอาอยู่นะครับนี่ครับตามตะครุบตามบังไม่ได้ก็ยังบังเอาไว้ได้ทีโอ้
เคาะคืนกลับมา ย้อนคืนกลับไปที่อีจองชอนกิติพงศ์ พลิกหนีมาได้บังไว้แล้วให้มาลูกนี้เข้าช่องครับ สิทธินันปั๊มมาได้แล้วสิทธินันตบมาจุดนั้นพรถช้าลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหประตูฉลองวันเกิดของกิติพงศ์วงมาครับโอ้โหเพิ่งผ่านวันเกิดกลางสัปดาห์มาแล้วทำให้สุพรรณบุรีขึ้นนำ1-0ในนาทีที่32นะครับ
เป็นประตูแรกของ กิติพงศ์มาในซีซั่นนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวดูครับขึ้นเกมมา ไปปั๊มมาครับ ตามมาแล้วหักกลับมาแล้วก็พุ่งมาครับ เข้ามาบล็อกไม่ทันนะครับจิรพงษ์ เนี่ยตามไปอย่าบังนะครับแล้วสุดท้ายหลุดตำแหน่ง
เป็นตาอัวครับพยายามพาบอลขึ้นมาแล้ว บอโดวิ่งทำทางแล้วโดนอัดจากด้านหลังผู้ตัดสินเป่าให้เป็นฟรีคิกครับโอ้โหระยะแบบนี้นี่หวังผลได้นะครับแล้วใบเหลืองมาด้วยกิตติพงษ์คงมาโดนไปครับ
จำเป็นต้องทำฟาวล์นะครับทางกิติพงษ์วงมาติดเครื่องอยู่ครับ เนี่ยครับจาบาโลนี่
เล็งแบบนี้นี่น่าจะลองแน่นอนครับแล้วปั่นมาลูกนี้โอ้โหเกือบไปเหมือนกันเกือบตีเสมอได้ครับแต่ว่าเฉียวคานไปนิดเดียว
ก็ถือว่า ยิงได้อย่างใกล้เคียงที่สุดแล้วนะครับทางวาโดโซเลส
แล้วผู้ตัดสินก็ เป่าให้เป็น action สุดท้ายของเกมครับจบครึ่งแรกเป็นอันว่าสุพรรณบุรี FC ยังนำตราด FC อยู่1-0ทางขวา จิรวัฒน์ ทุ่มมาแล้วเอามีร่วงไปคนหนึ่งแต่ว่าผู้ตัดสินให้เล่นต่อครับสาดทิ้งขึ้นมาให้ตาอัว แต่ว่าบอลโดนี่ใบเหลืองไปแล้วนะครับ นี่ครับจังหวะบอลแล้วเหมือนศอกซ้ายมันยกขึ้นนิดนึงนะครับแล้วไปโดนใต้คางของนิรุตครับ รอตัวไปที่ถ้าเป็นริโวไทยลีกนี่อาจจะโดนเช็ค VAR ย้อนหลังได้นะครับ ซึ่ง ประเด็นใน action ลักษณะแบบนี้นี่ก็เป็นที่พูดถึงกันมากนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาครับจังหวะของธนบลเกษราแต่ว่าโอ้โหสุพรรณบุรีฉวยจังหวะนี้โมงตัดหน้าสุภวัฒน์ศรีโนไทยเป็นประตูหนีห่าง 2-0 ครับโดยเนติธรแก้วเจริญ
โอ้โห
นาทีที่ 49 เลยครับ
จังหวะบอลยาวครับโอ้โหวางมาแล้วมงสกัดเนี่ยครับกลายเป็นตั้งแล้วฉก ถึงบอลก่อนแล้วก็มงเข้าไปเลยครับ นี่ครับออกมาตัดบอลไม่เจอนะครับสุภวัฒน์
ยังตามมา เก็บได้ทันครับ กิติพงศ์ผ่านไปหนึ่งด่านแล้วเลี้ยงจี้เข้าหามีเพื่อนวิ่งทำทางแต่กดด้วยซ้ายเองไม่ตรงกรอบครับ
ผู้พามาสวยเลยครับทางกิติพงศ์
ต้องวางข้ามมาตะบัวหายไปนานเหมือนกัน กลับมา หาบอลเจอก่อนแล้วคืนมาให้บอลโดเข้าซ้ายกดตรงนี้เฉียวเสาไปนิดเดียวกะเล่นทีเผลอครับแต่ว่ายังไม่ตรงกรอบ
ตาอัวครับให้มาบอลโดโซเลสดึงเข้าซ้ายแล้วซัดนะครับจะเล่นเสาแรกนะครับแต่ว่าไม่ตรงกรอบนะครับ
แต่ว่าดูฟรีคิกจังหวะนี้ครับเป็นจิรพงษ์ปั่นมาแต่ก็ตรงตัวปิยวัฒน์ครับบอลกระดอนพื้นแต่ก็ไม่เป็นปัญหาครับปิยวัฒน์รับไปได้ เปิดมาตรงกลางแต่ว่ายังสกัดทิ้งไว้ได้ครับอีจอมชอนแล้วยิงสวนทันทีแต่ก็ยังไม่ตรงกรอบครับลูกยิงของสุภาพรวงเชียงคำ
จะเล่นเสาแรกโอ้โหแต่ว่า ปิยวัฒน์เองก็พุ่งมาปิดมุม
สุดท้ายโดนสุพรรณบุรีขึ้นมาทางซ้าย แล้วจะไปต่อครับกิติพงศ์โดนจิรพงศ์อัดล่วงเอ้ามี ฮึดฮัดกันเล็กน้อยครับแล้วผลักล่วงลงไปแล้วโอ้โหต่อหน้าต่อตาผู้ตัดสินแบบนี้โอ้โหจิรพงศ์นี่รอรับแรงกระแทกเลยนะครับหางตาไปเห็นผู้ตัดสินนี่รีบหยุดเลยครับแล้วตามคาดครับกิติพงศ์ แต่ว่า
มีสิทธิ์เลยนะครับเพราะโดนเหลืองอยู่แล้วด้วยเกมนี้
แล้วเขี่ยสั้นมาทันทีแล้วนรเศรษฐ์ยิงโอ้โหลูกนี้กดหายเลยครับเสียบเสาแรกเข้าไปนาทีที่ 81 ครับนรเศรษฐ์หลักทองช่วยให้สุพรรณบุรีทิ้งห่าง 3-0 ครับยิงสวยงามครับ
ฟรีคิกครับไหลมา ทุกสูตรครับแล้วก็ยิงหักข้อยัดเสาแรกนี่ครับโอ้โห เห็นอีกทีนี่บอลพุ่งจะเสียบเสาแล้วครับสุภวัฒน์ หักข้อดีจริงๆครับลูกนี้
ตัวขับเคลื่อนแดนกลางของสุพรรณอย่างแท้จริงครับแล้ว ลุยไปดื้อๆแล้วอิสริยะเสียบอลครับ สุพรรณบุรีดักไว้ได้โดน อมรเทพตัดได้เหมือนกัน พยายามจะลุยต่อแล้วได้ฟาวล์ครับ
เนี่ยครับเรียบร้อยเลยครับไป ใจร้อนนะครับกิติพงษ์วงมาคือ อย่างที่เรียนไปครับมีใบเหลืองอยู่แล้วครับคือก็รอดมาตั้งแต่จังหวะแรกครับสุดท้ายนี่จังหวะสองนี่ ไปเตะบอลทิ้งครับ ดูอีกครั้งครับ เป็นทางปฏิพลเนี่ยครับไปแซะก่อนแล้วโอ้โหกิติพงษ์วงมานี่เท้าไวไปหน่อยครับ
แล้วซอยเท้ามากะจะยิงเลยครับแต่ว่าบอลมันเหินกดไม่ลงครับจิรพงศ์ พรชาเปิดมาที่เสาไกลแล้วโมงชงกลับไปแล้วย้อนมาอีกทีนึงแต่ก็โมงไม่ลงครับสราวุธทองโกดข้ามคานออกไป
โอ้ได้มงจ่อๆแล้วนะครับ
จะลุ้นสักประตูหนึ่งจะได้หรือเปล่า อมรเทพเปิดมาโอ้โหแล้วหล้นไปถึง ด้านไกลครับพานุวัฒน์ก็เล่นไม่ได้โอ้โหวันนี้ ตราดถือว่าทำได้ไม่ดีครับจังหวะเปิดบอลแล้วจบเกมครับโอ้โหไม่มีแถมไม่มีบวกเพิ่มเลยครับเป็นอันว่าสุพรรณบุรีเปิดบ้านเอาชนะตราด FC ไป 3-0 นะครับ